งานบุญนะคะ พามาดูที่วัดที่ที่อเมริกานะคะ อันนี้เป็นวัดวิมุตติธรรมารามนะคะ ก็จะอยู่ในป่าเลยนะคะ วันนี้จะมีทอดทอดกฐินนะคะ ประจำปีนะคะก็เลยมาร้านร้านนะก็เลยมาร่วมร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะ นี่ก็ สิ่งก่อสร้างนะคะ เริ่มขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นวัดสวยงามจริงๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้นะคะคุณคุณอยู่ที่ที่ฮิวสตันนะคะ คุณก็มาได้นะคะ ในฮิวสตันนะคะอยู่ในฮิวสตันนะคะ วัดวิมุตติธรรมารามนะคะ search เข้ามาได้นะคะ อันนี้กำลังมีพิธีจัดพิธีอยู่แล้วก็กำลังพระท่านกำลังฉันอาหารนะคะ แล้วก็ญาติโยมก็มาฉันอาหารแล้วก็จะมีคนมา donate อะไรอย่างนี้นะคะ donate อะไรอย่างนี้นะคะดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น แล้วก็มีมีต้นไม้นะคะร่มรื่นมากเลยนะคะ เป็นเป็นอ่าเป็นครั้งแรกที่แอนนาออกมานอกร้านนะคะ แล้วก็เลยมาดูบรรยากาศนะคะ ในงานก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เป็นลักษณะที่ว่าร่มรื่นนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะนี่คะชอบมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้มานะคะ มีเป็ดมีห่านด้วยนะคะ ทางนู้นน่ารักมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าหาหาชมได้ยากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเมืองเป็นป่ากันไปหมดแล้วนะคะ อันนั้นก็จะอยู่ที่ว่าซุ้มคนนั่งทานอาหารกันอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะโรงโรงโรงอ่ะโรงอาหารนะคะคุกอาหารแล้วก็จำหน่ายอาหารด้วยนะคะจำหน่ายอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆวัดกันนะคะ ว่าว่าเออมีความแตกต่างกว่าตอนก่อนที่แอนนามามากเลยนะคะ ก็จะมีพวกต้นหมากรากไม้นะคะ มีมีที่ท่านเพาะชำไว้นะคะ มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดทางนี้นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นเอ่อจะเป็นลักษณะที่ว่าเขาจะเพาะชำต้นไม้ไว้เยอะเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงนะคะอุดมสมบูรณ์มาก ตอนนั้นมาก็ยังไม่ถึงขนาดนี้นะคะ อันนี้นี่ค่ะตามมาดูค่ะ อันนี้ตอนนั้นมาก็ยังไม่ถึงขนาดนี้นะคะนี่ก็จะเป็นพวกเป็ด พวกห่าน พวกเป็ดเทศนะคะ อันนี้ที่อเมริกาก็น่าจะมีเป็ดเทศเนาะนี่ค่ะ ดูสิคะนี่ค่ะ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเราไม่ได้เอาอาหารมาให้เขาน่ารักมากนะคะ บรรยากาศร่มรื่นที่ที่วัดวิมุตติธรรมารามนะคะ ก็จะมีพิธีเยอะนะคะ แต่ว่าก็อยู่ห่างไกลจากที่ร้านมากเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ใกล้นะคะ ไม่ใกล้เราก็มา อันนี้คือบรรยากาศของวัดนะคะนี่ค่ะ พระท่านก็จะมาฉันนะคะ ฉันตามนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ดูร่มรื่นนะคะร่มรื่น อันนี้ก็จะเป็นกิจของสงฆ์นะคะ ท่านฉันเสร็จแล้วท่านก็จะมาล้างบาตรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นกิจของสงฆ์สงฆ์นะคะ ศาสนานะคะบำรุงพระพุทธศาสนาศาสนาอยู่ไหนนะคะ ก็ก็จะแผ่ไปทั่วนะคะ อันนี้วันนี้เป็นวันบุญจริง ๆ นะคะนี่ค่ะ เรามาดูบรรยากาศหลังหลังหลังวัดกันนะคะ อันนี้นี่ค่ะท่านก็มาหลังหลังวัดนี่นะคะ ก็ปลูกต้นหมากรากไม้ก็มาทำกิจของสงฆ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือท่านมาทำกิจของสงฆ์อันนี้เป็นบริเวณวัดนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บรรยากาศรอบๆนะคะบรรยากาศรอบๆวัดว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราอ่าสักครู่หนึ่งก็น่าจะเข้าไปทำพิธีนะคะถวาย ถวายกฐินนะคะถวายกฐินปีนี้นะคะนี่ซึ่งเป็นน้องท็อปนะคะน้องท็อปเป็นอ่าเป็นประธานนะคะแล้วก็พอดีที่ร้านก็มีอ่ากฐินกฐินร่วมบุญนะคะกฐินร่วมบุญมาร่วมด้วยนะคะมาร่วมด้วยก็เลยอ่ะมาเป็นพิธีก็มาเจอคนรู้จักหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะเพื่อนฝูงนะคะคุณเก้นะคะคุณเก้ร้านอ่ะ แบนาน่านะคะพี่ปิงนะคะคนรู้จักเยอะนะคะแล้วก็หลายคนนะคะได้รู้จักกันนะคะก็ก็ สบายใจนะคะอันนี้เป็นพระนะคะพระที่ท่านสร้างมาคิดว่าน่าจะมาจากเมืองไทยนะคะองค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพระปางสวยมากเลยค่ะนี่นะคะ ดูนะคะอันนี้ปางสวยจริงๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะนี่ นี่ค่ะสวยมากค่ะนี่ค่ะมา อ่านมัสการนะหาได้ยากนะคะหาได้ยากฮะหาได้ยากมากค่ะใน ในเวลานี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันจะแฉะรองเท้านะคะสักครู่หนึ่ง อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะร่มรื่นหน้าวัดก็คล้ายๆสไตล์ สไตล์อ่ะบ้านเราเนาะสไตล์แบบว่า กฐินบ้านเราเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นลักษณะนี้กฐินบ้านเราแล้วก็เดี๋ยวจะมีแห่รับกฐินอะไรพวกนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะที่คนก็นั่งรับประทานอาหารกันนะคะนี่ค่ะแล้วอันนี้ก็คือ งานประจำปีนะคะของวัดก็จะมีอ่ะนี่ค่ะแห่ แห่กฐินก็จะเป็นบุญบุญกฐินที่ว่าเอ่อถ้าเราทำกฐินเราก็จะมีคนแห่กฐินมีมีผ้ากฐินเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือพิธีของวัดนะคะวัดวิมุตติธรรมารามก็คือเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้แสงอาจจะจะสะท้อนนิดนึงนะคะอันนี้ ค่ะนี่ค่ะวันนี้นะคะพอดีเลื่อนมาเป็นวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่ฤกษ์สะดวกนะคะก็นาก็เลยมีโอกาสมาร่วมบุญด้วยแล้วก็เอ่อเอาอาหารมา มามาอ่าถวายพระแล้วก็ให้คนทุกคนเนี่ยนี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่เราเห็นกันนะ